สวัสดีครับพี่น้องลุงป้านาทุกคนนะครับมาแล้วนะครับโค้งสุดท้ายนะครับป้อมลำดวนนะครับได้ตัวไหนมาดูนะครับวันที่1นะครับเดือน3ปี65นะครับ มาดูกันนะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราแค่แนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วนะครับชมแล้วก็อยู่เฉยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มาดูนะครับป้อมลำดวนนะครับงวดวันที่1เดือน3ปี65นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ3ตัวบนนะครับ6 8 9 6 9 8 2 8 9 2 9 8นะครับ3ตัวนะครับบนนะครับ6 8 9 6 9 8 2 8 9 2 9 8 2 9 6 6 9 6นะครับผม2ตัวบนก็มีนะครับ98กับ96นะครับ กลับด้วยนะครับผม98 8 9 96 69นะครับผม วิ่งนะครับ8กับ9นะครับบนหวดวันที่1นะครับ เดือน3ปี65นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับผม ไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกนะครับผม
สมยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086 655 7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ครับก็มาดูนะครับ ล่างนะครับป้อมลำดวนนะครับวันที่1เดือน3ปี65นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับล่างนะครับก็จะมี5 6 7 8 9 3 0 2 9 8นะครับแล้วก็ตามด้วย85นะครับผม วิ่งนะครับ7กับ5นะครับ ป้อมลำดวนนะครับล่างนะครับงวดวันที่1เดือน3ปี65นะครับ ก็มี5 6 7 8 9 3 0 2 9 8 8 9นะครับ เน้นนะครับเด่นตัวเด่นนะครับเน้น59เอ้ย56นะครับ56กับ78นะครับ2ตัวนะครับ56กับ78นะครับนอกนั้นตัวรองนะครับชอบก็ แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่มีใครรู้นะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ แล้วแต่โชคท่านนะครับท่านมีโชคท่านก็ได้นะครับถ้าไม่มีโชคก็ไม่ได้นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม มาดูชุดฟันธงนะครับงวดวันที่ 1 เดือน 3 ปี 65 นะครับ ชุดฟันธงบนนะครับก็จะมีนะครับ 698 298 นะครับ 2 ตัวก็มี 9889 นะครับ วิ่งนะครับ 8 กับ 2 นะครับบนนะครับวิ่ง 8 กับ 2 บนนะครับผม วิ่งในเขาทุกงวดนะครับนะฮะลองพิจารณาดูนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับหัวหยอดตัวไหนนะครับสะดุดกันแล้วนะครับบนนะครับ698 298 นะครับผม 98 นะครับ 2 ตัวนะครับ 8998 นะครับผม วิ่งนะครับ 8 กับ 2 นะครับงวดวันที่ 1 เดือน 3 ปี 65 นะครับบนนะครับ ต่อไปก็มาดูล่างบ้างนะครับผม ก็มาดูนะครับฟันธงล่างนะครับงวดวันที่ 1 เดือน 3 ปี 65 นะครับป้อมลำดวนนะครับฟันธงล่างนะครับจะได้ 56 93 78 มี 56 นะครับ 93 78 นะครับฟันธงล่างนะครับงวดวันที่ 1 นะครับเดือน 3 ปี 65 นะครับ ฟันธงล่างนะครับ 56 98เอ้ยไม่ใช่ครับโทษทีนะครับ 93 78 นะครับแล้วก็วิ่งนะครับ 5 กับ 8 นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหัวรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อยู่เฉยๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ